สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการออกกำลังกายเพื่อป้องกันการหกล้มสำหรับผู้สูงอายุ ท่าที่ 1 ท่าบริหารศีรษะ ยืนตรงมองไปข้างหน้า ค่อยๆหันศีรษะไปทางขวาให้สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นค่อยๆหันศีรษะไปทางซ้ายให้สุด ทำซ้ำ10 ครั้ง ท่าที่ 2 ท่าบริหารสะโพกด้านข้าง ยืนหันข้างให้โต๊ะหรือราวจับแล้วจับให้มั่น ยืดขาซ้ายให้ตรงและข้อเท้าตรง ยกขาซ้ายขึ้นและลดเท้าลงวางที่เดิม ทำซ้ำ10 ครั้ง เปลี่ยนข้างและทำซ้ำอีก 10 ครั้ง ท่าที่ 3 ท่าลุกจากเก้าอี้ไม่ใช้มือพยุง นั่งบนเก้าอี้ที่มีพนักพิงแข็งแรงไม่เคลื่อนไหวและไม่เตี้ยไปนัก ค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้าและลุกขึ้นโดยไม่ใช้มือพยุง ทำซ้ำ10 ครั้ง ท่าที่ 4 ยืนขาข้างเดียวแบบไม่ใช้ราวจับ ยืนตรงมองไปข้างหน้ายกขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้น และยืนด้วยขาข้างเดียวนาน 10 วินาที จากนั้นเปลี่ยนข้างอีก 10 วินาที ท่าที่ 5 ท่าย่อเข่าแบบไม่ใช้ราวจับ ยืนแยกขาความกว้างเท่ากับช่วงไหล่ ค่อยๆย่อเข่าลงโดยให้หัวเข่าล้ำไปด้านหน้า แล้วค่อยๆยืดตัวขึ้น ทำซ้ำ 10-20 ครั้ง ท่าที่ 6 ท่าบริหารลำตัว ยืนตรงมองไปข้างหน้า มือเท้าเอว บิดลำตัวช่วงบนไปด้านขวาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยไม่บิดสะโพก จากนั้นบิดลำตัวช่วงบนไปด้านซ้ายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทำซ้ำ10 ครั้ง